สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Sun Hermit 1ดาบนะคะ 6ดาบ Page of Pentacles 4เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 1ถ้วย King of Swords 7ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ 8เหรียญ เป็นดวงชะตานะที่กำลังจะได้พบกับความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะ สิ่งที่คุณลงมือทำก็จะสำเร็จในทุกทิศทุกทางนะคะ ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความไม่ยอมแพ้นะที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณคิด ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ชีวิตดูมีอนาคตที่สดใส คุณจะมีความหวังนะกับสิ่งที่คุณทำ มีความหวังกับการใช้ชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันสามารถจะทำให้คุณมีอยู่มีกินนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างฐานะให้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การทำงาน ใครที่ทำอาชีพใดๆนะในช่วงนี้ก็จะสำเร็จเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ หากคุณกำลังมองหางานใหม่ มองหาโอกาสใหม่ๆนะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น เหมือนกับว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราปรารถนา มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ แต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะนะจะนั่งภาวนานะร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอต่อโชคชะตาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าความสำเร็จมันก็มาจากการลงมือทำนะด้วยตัวของคุณเองนะคะ ก็ถือว่านะเปิดหัวมานี่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ จะเป็นดวงชะตานะที่กำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่ หรือการริเริ่มบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆนะแค่คุณ กล้าที่จะลงมือทำมันเหมือนกับคุณสามารถเอาชนะใจตัวเองมีวินัยกับตัวคุณมากขึ้นนะคะก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีแต่ความสดใส มีอนาคตดีๆนะเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว รวมถึงเป็นไพ่ที่ก่อเกิดสิ่งใหม่ๆหรือมีการเริ่มต้น การใช้ชีวิตใหม่ๆก็ได้นะคะเหมือนได้จบจากสิ่งที่มันไม่ดีแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทิศทางที่ดูสดใสดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็จะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆโอกาสที่ดีนะคะที่จะเข้ามาหาชาวราศีตุลนะเราก็ต้องตอบรับในทุกๆโอกาสที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาด้วยนะถ้าเราเห็นว่าเราสามารถทำได้นะคะก็ขอให้ตอบรับโอกาสที่ดีนั้นไว้แม้ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรนะก็อย่า ดูถูกหรืออย่าด้อยค่าเพราะว่าโอกาสเล็กๆในวันนี้ก็อาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้านะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเหมือนคุณได้ฝึกฝนนะทักษะใหม่ๆนะมีความรอบรู้มีความชำนาญในงานที่ทำอยู่เพิ่มมากขึ้นหรือหากคุณเจอปัญหานะเกี่ยวกับการทำงานปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวต่างๆนะคะเหมือนคุณจะเจอทางออกเจอทางแก้ไขของปัญหานั้นแล้วนะอาจจะมีคนมาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหรือมีตัวช่วยก็ได้นะคะที่ทำให้คุณสามารถหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะปัญหาเข้ามาก็จะได้รับการแก้ไขที่ดีเยี่ยมขอให้คุณมีสตินะคะนะดั่งแสงตะเกียงนะที่ส่องนำทางเมื่อใดก็ตามที่เรามีสตินะมันก็จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นในทุกๆอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะแม้ความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะมันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าคุณไม่พยายามนะคะจะได้อะไรมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากนะถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างนะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพ ต้องบุกต้องลุยทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครงานที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะอาจจะเป็น หมอแพทย์พยาบาลหรืองานที่ช่วยเหลือสังคมต่างๆก็จะได้รับการยอมรับนะมีชื่อเสียงมีคนชื่นชมชื่นชอบในผลงานของคุณคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะหรืออาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจก็ได้มีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำต้องจัดการก็อาจจะ สร้างความเครียดให้กับคุณบ้าง แต่ก็อยากจะให้คลายความกังวล แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ความหนักแน่นกับสิ่งที่ทำนะคะอย่าให้ความกลัวหรือความโลเลต่างๆมากีดกั้นความสำเร็จของเราได้ ก็จะทำอะไรก็ตามนะ ก็ขอให้เด็ดขาดทำอะไรทำจริง ไม่โลเล ไม่เหยาะแหยะนะคะนะเพิ่มความจริงจังเข้าไป ก็จะทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้นประสบความสำเร็จได้ จะมีโชคลาภในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ไพ่6ดาบนะนอกจากอุปสรรคปัญหาที่มันกำลังจะคลี่คลายแล้วนะก็จะมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยน การขยับขยายที่มันจะส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ เดินทางแล้วประสบความสำเร็จนะสามารถหอบเงินนะหอบ สิ่งดีๆกลับมามากมายเลยทีเดียว ใครที่มีแผนจะเดินทางนะคะ อาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัด หรือไปดีลงานเสนองานไปพบลูกค้าใดๆก็ตามนะคะ ภารกิจคอมพลีทนะสำเร็จได้ด้วยดีเสมอ สามารถปิดยอดขายได้นะคะ ได้ยอดขายตามเป้านะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น หรือสินค้าของเราเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับขายดิบขายดีนะธุรกิจการค้าการขายก็เฮงปังดีมากๆทีเดียว ก็เป็นช่วงขาขึ้นนะของ การค้าการขายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะจะเจอช่องทางในการหาเงินที่มันหลากหลายขึ้น เหมือนคุณมีตัวเลือกในการทำอาชีพเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะด้วยความขยันนะคะ ความที่ชอบศึกษาหาความรู้ การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด มันจะเหมือนสร้างโอกาสดีๆ ในเรื่องของการหาเงินหารายได้ที่จะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะคะ มีโชคลาภจากบุตรบริวาร จากคนรอบข้างนะที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครที่เป็น หัวหน้านะคะ เป็นเจ้าของกิจการนะก็จะมีลูกน้องดี ลูกน้องเก่งที่ทำให้งานประสบความสำเร็จราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะนะส่งผลดีกับเรื่องของรายได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะมีการ ลงทุนอะไรใหม่ๆ ที่มันจะก่อเกิดเป็นผลกำไรที่ดีในอนาคต แต่ว่าการจะลงทุนอะไรนั้นนะก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆ ทำในสิ่งที่เรามีความรู้นะหรือ มีทักษะในสิ่งนั้นๆนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถทำผลงานออกมาได้ดีนะไม่เครียดด้วยไม่กดดันตัวเองด้วย ก็จะไปได้ดีกับ กับการลงทุนนั้นอย่างแน่นอนนะคะ อย่าทำอะไรที่มันแบบใหญ่เกินตัว หรือใช้เงินลงทุนสูงนะ ต้องระมัดระวังมีไพ่สี่เหรียญนะคะ ขึ้นมาเตือนด้วย คือลงทุนได้นะทำอะไรใหม่ๆได้ ขยับขยายได้ เพียงแต่ว่าขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะช้าๆได้พาเล่มงาม เพราะว่าถ้าเรากล้าได้กล้าเสียมากเกิน มันก็อาจจะส่งผลเสียกับเงินของเราได้นะ เราก็ต้องดูแลใส่ใจนะเรื่องของการเงินของเราให้ดีด้วย รวมถึงการวางแผนการเงินด้วยนะคะ วางแผนการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบในแต่ละเดือนเนี่ยเราควรที่จะตั้งประมาณการค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เราต้องใช้ต้องจ่ายนะก็พยายามใช้จ่ายในงบที่เราตั้งไว้นะเพื่อเป็นการฝึกวินัยในการใช้จ่ายเงิน ถ้าเรามีวินัยนะคะมากขึ้น ก็จะทำให้มีเงินเก็บนะมีเงินออมเพิ่มมากขึ้นด้วย เอาไว้ลงทุนเพิ่มเอาไว้ซื้อของที่คุณอยากได้ หรือเอามาใช้หนี้ใช้จ่ายก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ เป็นราศีที่มีเสน่ห์นะต่อผู้พบเห็น อาจจะด้วยความใจดีความขี้สงสารนะคะ ความที่แบบว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละ ที่มันจะสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ รวมถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะที่ยิ่งจะสร้างเสน่ห์ให้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะมีคนมารู้สึกดีกับเรา ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะชาวราศีตุลก็มีโอกาสหายโสดสูงมากๆ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามารุมจีบนะหลายคนทีเดียว ยังไงก็สแกนคนให้ดีๆด้วย เพราะว่ามันก็อาจจะมีหลากหลายแบบ หลากหลายสไตล์ที่เข้ามาจีบเรานะถ้าเราคุยแล้วโอเค คุยแล้วเข้าใจกัน ก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ต่อ แต่ว่าถ้าคนไหนรู้สึกคุยแล้วมันไม่โอเค เหมือนเราจะมีเซนส์อะไรบางอย่างที่จะบอกได้ว่าคนไหน โอเค คนไหนที่ไม่โอเคนะคะ เหมือนเราก็ใช้ การทำความรู้จักนี่แหละที่จะช่วยสแกนคนได้ ก็ขอให้ใจเย็นๆกับเรื่องของความรัก ถ้าเรายังไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งเลือกใคร เราใช้ชีวิตโสดของเราให้คุ้มค่าก่อนก็ได้นะคะนะก็ไปสร้างอนาคตไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก่อนนะ เรื่องความรักนี่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะนะเรื่องความก้าวหน้านี่ต้องมาก่อนเสมอ แล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับรางวัลแห่งความขยัน รางวัลแห่งความเพียรพยายามที่จะเป็นเงินเป็นรายได้ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องเงินนะหวังเงินอะไรไว้ก็จะได้การลงมือทำความขยันหมั่นเพียรนี่แหละที่จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าอาจจะต้องปาดเหงื่อหน่อยนะคะ จะได้เงินมามันก็ต้องเสียเหงื่อนะต้องลงมือทำแต่มันเห็นเงินแบบชัวร์ๆกว่านะคะอย่างการเสี่ยงโชคใดๆ มัน มันยังต้องลุ้นนะแต่ว่าถ้าเราลงมือทำนะด้วยความสามารถด้วยความเพียรพยายามยังไงซะมันก็จะเห็นเงินอย่างแน่นอนนะคะนะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรมีวินัยกับตัวเองคิดดีทำดีนะพูดแต่สิ่งดีๆแล้วชีวิตของคุณก็จะได้ดิบได้ดีประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การทำงานอาจจะได้รับเสนอนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การทำงานที่ดีมากๆหรือได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสดีๆกับเราให้โอกาสเราได้แสดงผลงานก็ได้ได้รับการโปรโมทให้มีความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหรือได้ทำงานกับคนเก่งนะคนที่มีบารมีคนใหญ่คนโตที่สามารถจะช่วยเหลือคุณได้นะสามารถที่จะปกป้องคุณได้เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไปนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละที่จะยิ่งทำให้เราได้รับความเมตตาเอ็นดูที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็มีสิ่งดีๆมากมายเลยนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลก็ขอให้กระทำความดีในรูปแบบต่างๆคิดดีทำดีนะชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ